เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Battlefield ภาคแรกนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะฮะสำหรับอ่า intro ใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มใช้ไปในตอนต้นคลิปใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ก็มีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่อง intro ใหม่ได้นะครับก็คือ ใช้เวลาตัดต่อนานมากๆเลยเป็น intro ที่เรียกว่ายุ่งยากที่สุดที่เคยทำมาแล้วแต่ว่ามันอาจจะดูแบบสั้นๆไปหน่อยใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าตอนทำจริงเนี่ยหลายวันอยู่ <laughs> แบบนั่งคิดว่าเอ้ยตัดเฟรมนี้ดีไหมตัดเอาเอฟเฟกต์นู่นมาใส่อันนี้มาใส่ดีไหมอะไรแบบนี้ก็สภาพออกมาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไงเพราะว่าผมเองก็ดูดูแบบกว่าจะทำเสร็จเนี่ยก็ดูหลายสิบรอบเหมือนกันนะครับก็อยากเห็นความคิดเห็นของท่านผู้ชมเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับและก็สำหรับในวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Battlefield ภาคแรกนะครับพอดีว่าผมเกิดอาการที่ไปดูสองศูนย์สี่สองมาใช่ไหมแบบสตรีมเมอร์หรือว่าใครๆเขาเล่นกันเนี่ยก็รู้สึกอยากจะเล่นนะแต่ไม่มีตังค์อะไม่มีตังค์มากเลยก็มาเล่น Battlefield หนึ่งแล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในโหมดของ Multiplayer นะครับซึ่งเราเคย live stream ไปแต่ว่าเรายังไม่เคยที่จะแบบทำคลิปแบบปกติใช่ไหมเรียกได้ว่าเป็นการย้อนความไปสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกับโหมด Multiplayer นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับในเกมที่แรกนะครับเกมที่แรกคืออะไรวะเกมที่หนึ่งนะครับผมไป let's go เอาละครับและสำหรับในตอนนี้นะครับก็จับห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาเข้ากันหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้ผมอยู่ใน squad นี้ใช่ไหม แล้วก็เออจะบอกว่าผมลืมหมดแล้วก็ก็ ไม่ผิดนัก
An enemy armored train is en route.
เท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเล่นผิดถูกยังไงก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ switch team back แล้วก็สกอร์ทีมเราก็ค่อนข้างที่จะดูดีอยู่นะก็นำมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเลือกสายเลือกอะไรกันดีกว่าพื้นฐานเนี่ยขอเล่นเป็น Assault แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นสายที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วเอ่อปืนไหนที่ผม ชอบเล่นวะตอนนั้น <laughs> ลืม <laughs> ผมบอกได้ครับผมลืมหมดแล้วนะครับแล้วก็ปืนเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วกัน perk ก็เล่นเซตประมาณนี้นะครับระเบิดมีอะไรบ้าง
An enemy armored train has arrived.
No Gadget Dynamite เอาเป็น Dynamite แล้วกันเฮ้ย เอ ที Rocket กันดีกว่าเผื่อแบบเจอรถทงรถถังอะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็เกิดที่จุด F นี่ใช่ไหมแล้วก็กด deploy โอ้โห ลืมหมดแล้วโอ้ยกระตุก frame rate drop ด้วยเดี๋ยวขอเช็ค frame rate ก่อน โอเคก็พอใช้ได้ พอใช้ได้เดี๋ยวในอนาคตนี่ต้องไปลดกราฟิกลงสักหน่อยแล้วกัน คิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรแต่ว่าตรงนี้รถไฟเหรอเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เปิดมาก็เจอเลย <laughs> ใช้ไอ้นี่ได้ไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยฮะมันคุ้มหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยต้องนอนยิงไหมอะแบบนี้โอ้ย มันแรงขนาดนั้นเลย <laughs> จำไม่ได้แล้วโอเค skip ไปครับ skip skip ก็เกิดใหม่ไปเลยดิวะไหนตรงไหนครับตรงเอ่อรู้สึกแนวแนวรบเขาอยู่แถวๆนี้กันใช่ไหมผมเกิดนี่ดีกว่าไม่อยากไปเจอกับรถไฟเท่าไหร่เลย ขอเจอแบบเป็นคนๆได้ไหมคือผมไม่ได้เล่นเกม Fps มา นานแล้วนะไอเกมแนวยิงยิงอะไรแบบเนี้ยมันก็แบบตาอาจจะมองไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็ถ้ากากก็ขออภัยด้วยนะ คือผมต้องรื้อฟื้นอะไรใหม่หมดเลย โอ้อุ้ยข้างเข้าอ่ะ Jesus หลังจากตายไปแล้วสองรอบมาขอใหม่อีกรอบหนึ่งรอบนี้เปลี่ยนปืนเป็นสาย support นะครับเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนคลาสพูดผิดเออเราจะไปตรงไหนดีไปตรง C ไหมดูเหมือนว่าเพื่อนเรากำลังจะเอ้ยไม่ใช่ดิคือเมื่อกี้มันเหมือนเพื่อนยึดอยู่แต่ว่าตอนนี้มันยึดคืนแล้วเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ มาขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกันเออศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปว่ะ เก็บไปแล้วครับสำหรับศพแรกเดี๋ยวจะมีศพอื่นให้ผมอีกหรือเปล่า ต้องขอไปดูเฮ้ยนี่นี่นี่ผมเห็นผมเห็นข้างหน้าหรือเปล่าใช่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 ระยะนี้ยิงได้ไหม <laughs> โอ้โหยิงโคตรไกล ระยะนี้มันจะได้หรือเปล่านี่ครับ ยิงสะกดยิงสกัดไปก่อนตรงไหนวะ เหมือนจะ เพื่อนระวัง เออโอเคหมดพอดีโอ้โห เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มันก็ต้องแบบอย่างเงี้ยยิงระยะไกลอะ ผมไม่รู้ว่าปืนนี้มันควรจะยิงระยะไหนอะดิ ใช่ไหมโอเคตรงนี้มีเพื่อนครับแล้วก็จุดข้างหน้าเป็นจุด C ที่ศัตรูยึดอยู่ เราจะตะล่อมตะล่อมไปแต่ว่าเจอ อืมเจอเจอ โอเคครับเดี๋ยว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 เบาเบาเบาลูกพี่เบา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 เอาระเบิดไปไหมระเบิด ทักทายไอ้นี่มันอะไรอะพลุหรือมัน flare หรือมันอะไรเดี๋ยวขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนแป๊บนึง เจ็บมากผมเจ็บมากโอ้ยโอ้ยอืม อะไรไม่รู้ร่วงมาจากฟากฟ้า โอเคขอถอยก่อนตรงนี้มีเพื่อนเราแต่ข้างบนนี้อะไรวะ อะไรกันแน่ โอเคกลับทางเดิมครับกลับทางเดิมทางนี้เพื่อนเรามาแล้ว ข้างบนนี้อะไรวะเนี่ย มันเป็นแนวยิงอ่ะ เป็นเส้นกระสุนกระสุนเดี๋ยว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 เบาเบาเบาข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าโอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ เรียบร้อย มันอยู่หลังหินเหรอวะเนี่ยผมบอกเลยเว้ยว่ามันยังไม่จบมันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ เราจะพาสัมพันธมิตรของเราไปสู่ชัยชนะเราจะไม่ยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้ไปพวก โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราตามเพื่อนไปดีกว่าเจอ ลายยิงของข้าศึกแล้วฮะเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าเดินมานี่จะเจอหรือเปล่านะ ไหนดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยเอ้ยนี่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  วันนี้เจ้าตัวร้าย ยิงไปแล้ว เอ้ยทำไมไม่ตายเดี๋ยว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 โอ้ยยิงนานพอสมควรนะเนี่ย ระยะนี้ damage มันตกเหรอ ฮะมันเลยแบบหรือว่าเมื่อกี้ผมยิงตรงช่วงช่วงเอวเขามันเลยแบบ damage น้อยๆเดี๋ยวขอฮิวแป๊บนึงรอเก็บพวกที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ครับเราจะไม่บูแหลกถ้าเลือดเรายังไม่เต็มอ่ะนะ ขอคลืบคลานไปหน่อยนะนี่พวกเราครับเป็นหมอ สนใจซีโนแวคหรือเปล่าเออจะว่าไปผมจะไปฉีดซีโนแวควันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ใครก็ได้กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยคือเหมือนสุ่มกาชาชีวิตครับผมจะกลายเป็นกล่องหรือเปล่าหรือว่าผมจะอยู่ดีแล้วทำคลิปมาให้คนดูได้ปกติ โอ้ยอันนี้แต่กูกลายเป็นกล่องจริง ชิลเลยนะอยู่ตรงเนี้ยชิลมากๆเลยว่ะเอาล่ะผมว่านะผมลองเปลี่ยนเป็น sniper ดูบ้างดีไหม คือรู้ตัวแหละว่ามันเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พอได้อยู่มั้ง น่าจะพอได้อยู่มั้ง แล้วก็เกิดตรงไหนดีโอ้โหทำไมรู้สึกว่าทีมเรากำลังแย่ยังไงไม่รู้นะฮะ เกิด F แล้วกันขอไกลๆหน่อยแล้วก็แบบนี้ครับ มา กลับมาเล่นทั้งทีขอเล่นให้ครบคลาสจะได้ไหมอันนี้เป็นคลิปที่อาจจะไม่ได้ยาวมากอะไรนะครับแต่ว่าคือเอามามาแค่ลอง intro เฉยๆผมอยากลอง intro แค่นั้นแหละ ไหนดูซิแถวนี้มี ผู้ใดแปลกปลอมมีใครแปลกปลอมไหม นี่ป่ะไม่ใช่ <laughs> หลอน โอเค รู้สึกว่าทีมเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยเพื่อนเรากำลังยึดจุด B ครับแต่ว่าแต้มเราเนี่ยเก้าร้อยนะผมไม่รู้ว่าเอ่อฝั่งเขาเนี่ยจะยึดจนจนแบบคะแนนกลับมานำได้หรือเปล่าอุ้ย frame rate ตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 พี่ชายเบา โอ้เฮ้ยโอ้โหตรงหน้าเดี๋ยว <laughs> มันมีทางมาตรงนี้ด้วยเอาเอาเอาเข้าไป เขา flank เราได้แฮะปืนเขา สั้นกว่าปะเขายิงระยะใกล้ได้ดีกว่าปะโอ้ยโอ้ยเกิดมาใหม่นี่ frame rate drop ปะเนี่ย โอเคตามมีตามเกิดครับผมเครื่องผมสเปคก็กลางๆฮะ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แล้วก็แรมไม่พอแรมผมมีแค่แปด โอ้ยปืนกระเด็นเพื่อนขอหลบหลังศพหน่อย คือผมยังหาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 พี่ชาย คือผมหาไม่เจอเว้ยมันอยู่ตรงไหนวะใช้ปืนสองก่อนได้ไหม ไหนดูหน่อยสิ โอ้ย frame rate มันจะ drop อะไรขนาดนั้น frame rate มัน drop จริงอะไรจริงครับแต่ว่าเออ อ่าเกมนี้อาจจะต้องพึ่งบุญเก่าก็ได้ครับคือแบบ คะแนนเราแต้มนำมาตอนก่อนหน้านี้ อันนี้ไม่ใช่นี่หว่า ใช่ไหมเมื่อกี้ mark ขึ้น <laughs> ใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปฝั่งนี้ครับดูเหมือนว่าจะมีคนยึดใช่ไหม อยู่ตรงไหนวะ มาแล้วผมมากู้สถานการณ์แล้วผมบอกเลย มีผมเนี่ย เอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันแน่วะเมื่อกี้มันเพื่อนเราหมดเลย ผมยิงอะไรของผมเนี่ยอันนี้มันทีมเราหมดเลยฮัลโหล เพื่อนจ๋า เห็นศัตรูไหมโอ้ย มีคนยิงมาจากฝั่งนี้ครับ โอ้โหย อันนี้อะไรวะ แก๊สพิษแล้วก็ผมยังไม่เห็นศัตรูเลยไม่เห็นแต่เพื่อนแต่ว่าผมว่าน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย ขอ search วิ่ง search ดูใส่แก๊สได้ไหมโอ้ใส่ได้ใส่ได้ โอเคถอดออก วิ่งหาเลย วัวรออะไรอยู่อะข้างหลัง โอ้ยบนเนินเขา มา ขอดูหน่อยซิว่าจะได้หรือเปล่าครับ โอ๊ย ลืมไปว่าต้องยิงแล้วมันชาร์จโอเคได้ครับหนึ่งศพได้แค่หนึ่งเท่านั้น <laughs> ที่เหลือเพื่อนเก็บหมดเลยโอเคแต่ว่าอืมกลับมาเล่นใหม่ก็โอเคมั้งแต่ว่าตอนนี้แต้มเราไม่นะแต้มเราแต้มเราเพื่อน แต้มเรา โอเค เหมือนได้รับความพ่ายแพ้ยังไงเลยไม่รู้ คือเมื่อกี้จากที่ผมเห็นนะคือฝั่งศัตรูเนี่ยแคปเกือบหมดทุกอันแล้วใช่ไหมหรือว่าหมดทุกอันแล้วนี่แหละแต่ว่าคะแนนเราครบพอดีเว้ยก็ไม่อาจทราบได้นะครับเหมือนได้รับชัยชนะแต่ว่ารู้สึกได้รับความพ่ายแพ้ในจิตใจ เอาละครับหลังจากที่เราเล่นเกมเมื่อกี้ไปใช่ไหมก็รู้สึกว่าคลิปมันจะสั้นเกินไปนะก็เลยขอเพิ่มอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการคืนทุนคนดูด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะครับนานมากๆพอดีว่าไปติดสอบติดอะไรเงี้ยก็ขออภัยกันด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มเกมที่สองกันเลยนะครับอขอเข้าตี้ใครได้บ้างได้บ้างด้วยนะอ่ะไป สักคนสักคน แล้วก็รอบนี้ขอเป็นสายเดิมก่อนครับอันนี้ผมชอบปืนนี้มากเลยไปลุยเอาลืมเลือกจุดเกิดไปเกิดตรงไหนวะเนี่ยตอนนี้ฮะ นี่ใครนี่ นี่มันข้าศึกนี่ โอ้ จะกดหมอบแต่กดไม่ทันโอ้มันมีตรงนี้เต็มไปหมดเลยดีกว่าโอเคได้ดิวะ กดอ่า respawn ไปครับ เมื่อกี้เอ่อเกิดแนวหน้าเกินไปครับแตก <laughs> เดี๋ยวเกิดแนวหลังๆหน่อยดีไหมอุ้ยอาจจะไกลไปหรือเปล่าผมว่าถ้าเกิด B เนี่ยแล้วเข้าไปในบ้านหาจุดซุ่มดีๆน่าจะคิวได้โอเคก็เป็น sniper ดีกว่า ไปอยู่บ้านตรง windmill แล้วกันนะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะกังหันลมอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะ windmill หรือเปล่า ตรงนี้ก็อาจจะซุ่มได้นะขอดูก่อน โอเคเกมนี้มันเพิ่งเริ่มด้วยครับก็เมมผมอาจจะไม่พอ นี่ไงขอไป อ่า อ่าทำไมยิงไม่โดนอุ้ยเอาใน Conquest Control อ๋อนึกว่ายิงได้มีใจ เกือบดีใจเดี๋ยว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 เบาเบา sniper บ้านไหนเขาอยู่ที่โล่งกันเอาละครับหลังจากที่เราตายไป สองสาม รอบเนี่ยเราก็ยังไม่ลดละความพยายามก็จะดันด้นเล่นต่อไปมาต่อให้ใครจะว่ากากก็ช่างแต่ว่าขอได้เล่นแค่นั้นก็พอแล้วไปลุส let's go let's go เอายังไม่ยังเอาขึ้นไม่ได้เลยเฮ้ยขึ้นหน่อยโอ้ยขึ้นไม่ได้โอเคงั้นเปลี่ยนทาง งั้นเปลี่ยนทางก็ได้ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร มี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนโดน enemy hit ยี่สิบเอ็ด มันฮิตยี่สิบเอ็ดอยู่อะมันต้องมีโดนมีเจ็บมีตายกันบ้างเหรอวะ โอเคครับเดี๋ยวเราเอ้ยเราไปสนามเพาะเหมือนเดิมแบบดีละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเจอนะ โอเคโอเคมีใครไหมมีใครไหม ผมว่าแถวนี้มันต้องมีคนแบบ อืม อืมเงียบ แถวนี้มันเงียบผิดปกติ หรือว่าแถวนี้คนเขาไม่เล่นกันขอดู map หน่อยสิ อ่าโอ้มันจะขอบ map อยู่แล้วฮัลโหลโอเคครับเตรียม sniper มา sniper หาที่ซุ่มดีๆหวังว่าเราจะ kill ได้สักคนอ่ะนะมีเป้า โอ้ยมันลงสนามเพาะ แล้วผมจะยิงเผื่อทำไมเนี่ยผมจะยิงเผื่อทำไม เห็นว่าจะยิงเผื่อทำไมวะ เอ๊ โอ้ยโอเคได้ครับ <laughs> โอ้ยเสียไปกระสุนแม็กหนึ่งหนึ่งแม็กหนึ่งคนจริงๆครับคนคนนี้ฮัลโหลมาครับศพแรกผ่านไปแล้วศพต่อไปศพต่อไป ศพต่อไป ศพต่อไปเดี๋ยวจูเก่งจังวะศพต่อไป แปดสิบครับแปดสิบเจ็บอยู่เจ็บอยู่โอเคเขาถอยร่นลงไปครับ มันจะได้สักคนไหมเนี่ยต้องหัววะต้องหัวเท่านั้นวะต้องหัววะทุกคนต้องหัววะโอเคเพื่อนเก็บไปครับตรงนู้น ผมว่าเราต้องหัววะ หัวล้อก่อนไหมตอนนี้ยิงไม่โดนสักนัดเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราย้ายที่กำบังเอ้ยเราย้ายที่ซุ่มของเราสักนิดนึงนะครับตรงนี้มี mark รถถังด้วยนะครับ mark อะไรว่าจำไม่ได้แล้ว <laughs> Mark four หรือเปล่าหรือ Mark ห้าน่าจะ Mark ห้านะเกมนี้โอเคย้ายตำแหน่งย้ายถิ่นนิดนึงครับ พอดีว่าตรงนู้นจุดซุ่มมัน เขาลงสนามเพาะหนีเราได้ไง เดี๋ยวดูซิตรงนี้มีใครมีไผ่บ้างไหนดู เอ๊ะไม่มีใครเลยครับทำไมมันดูเงียบงันจังอะ เพื่อนนายต้องการซ่อมเหรอ แต่เสียใจเราไม่มีแฉลงซ่อมฮะตรงนี้อะไรอะ เอาเขาจมน้ำมาดูในฝั่งตรงนี้บ้างนะครับรู้สึกว่าเรากำลังล่นมาจนถึงแนวหน้าแล้วเนี่ย
We have taken
นี่มันรถถังข้าศึกนี่หว่าใช่ไหม ใช่หรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนน่าจะจัดการไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนกลับมาสิบสี่อีกครั้งอะประมาณนั้นเลยคือ
Objective Edward.
เห็นอะไรก็ตื่นตาตื่นใจหมดดูกราฟิกนั่นดีทุกคนฮัลโหล ไปฮะไปฮะมันมีหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ทีมเรากับทีมเขานี่ยึดจุดเท่ากันเลยนะเอา Return to battle ไป เดินผิดทางตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็ไหนดูซิแนวการยึดของเพื่อนเราเนี่ย ไปจนถึงจุดนู้นเดี๋ยวเราไป support จุดที่เขากระจุกตัวอยู่เยอะๆดีกว่านะครับ
Halfway there, we have the upper hand.
โอเค ครึ่งทางแล้ว สู้ต่อไป keep it up นะครับเป็นสำนวนปะ อืมประมาณนั้นแหละประมาณว่าเอ้ยสู้ต่อไปนะอย่าเพิ่งยอมแพ้ don't give up อะไรประมาณนี้คล้ายๆกัน แต่น่าจะเป็นรูปประโยคที่คล้ายๆกันอ่ะไม่เหมือนกันซะทีเดียวโอเคมาอยู่แนวหน้าแล้วครับบรรยากาศดูอึมครึมแบบนี้แล้วก็ข้างหน้ามีแก๊สพิษข้างหน้านู้นข้างหลังมีเปลวไฟขนาดใหญ่แต่น่าจะเป็นฉาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบาเออ มันได้เห็นอยู่ที่หางตาคุณหางตาอ่าเล่น sniper มาบ่อยแล้วเล่นเป็น อะไรดีอะหมอบ้างครับเล่นเป็นหมอบ้างมาเอ้าตรงนี้เกิดไม่ได้แล้วโอเคเกิด
We have lost objective Butter.
ไหนได้บ้างวะตรงนี้ก็ได้ ในรถถังเลยเหรอ ออกครับ มา มีใครต้องการซีโนแวคหรือเปล่าแล้ว ผมมีซีโนแวคนะ คือฉีดฟรีอ่ะ ใครสนใจบ้างไหม อุ้ยตรงนู้นเพียบเลย ลืมล่ำเลย ลืมล่ำเลย ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โยนโยนฮิวให้ตัวเองได้ไหมโยนฮิวให้ตัวเอง เก็บไงอะเก็บหน่อย เออ ผมลืมไปว่ามันฮิวให้ตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อันนี้ไม่เอา ผมยังไม่ละเลิกความพยายามที่จะเป็นหมอที่ดีนะครับ ในการฉีดซีโนแวคให้กับคนที่หน้ามืดนะครับ มีคนหน้ามืดอยู่ตรงไหน มีผมอยู่ที่นั่นแน่นอนนะครับ แต่ว่ามีใครบ้างวะ ตรงไหนมันเป็นแนวรบบ้างครับ เอ่อ แนวรบเรามีอยู่ด้านหน้าฮะ ด้านหน้า ด้านหน้า ต้องมีคนแบบหน้ามืดตาบอดแน่นอนนะครับ เราต้องไปรักษานะครับ ในการจิ้มจึ๊จิ้มจึ๊กมาแล้วหมอมาแล้ว ไม่ต้องกลัวบวกเลยบวกเลย มีใครจะตายไหม คือมีใครจะล่วง มีใครจะอะไรไหม คือหมออยู่นี่แล้วอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะ นี่ครับ ตรงนั้นอ่ะ เห็นเป้า เอ้ย เอาหมอ หมอคิว หมอจะมารักษาไม่ได้จะมาฆ่าคน แล้วตอนนี้ฆ่าไปแล้วหนึ่งศพครับ เอาวันนี้รถ โอเค เดี๋ยวขอตามติดชีวิตเพื่อนไปแล้วกันนะครับ คือไม่มีหมอไม่มี เอ้ย ไม่มีหมอก็ไม่มีชีวิตครับ ไม่มีเพื่อนก็ไม่มีหมอเหมือนกัน ไปเลย สู้ๆทุกคนสู้ๆโอ้ย หมอจะตาย หมอจะตาย เดี๋ยวหมอโดนไฟเผาด้วย โอเค ขอ ขอฮิวตัวเองก่อนได้ไหมฮิวตัวเองแล้วๆผมโดนอะไรอ่ะ ไอ้กองไฟตรงนี้เหรอ ผมวิ่งยาวเลยนะ ผมวิ่งยาวเลยนะตอนเนี้ย ไปฮะ ไปฮะ รู้สึกว่าเพื่อนจะไปที่จุดดีกันเยอะใช่ไหมงั้นผมไปด้วย ใส่หน้ากากกันแก๊ส ไหนมีใคร มีใครอะไรไหม เอาเพื่อนล้มฟุบแบบนี้ แต่ว่านายยังไม่ต้องการใช่ไหม ผมรู้นะ แต่ว่าเราจะ standby เพื่อนนายวะ เขาไปไหนแล้ว เอาเขาไปแล้ว เขารังเกียจเรา ผมไม่ละทิ้งความพยายามแน่นอนครับ ข้างหน้าใช่ไหม ข้างหน้านั่นมีอะไร โอเค มาฮิวหน่อยฮิวหน่อย โยนไป healing หนึ่ง โอเค แต่อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ฮิวเขาอะเนาะ ฮิวหนึ่ง <laughs> ฮิวได้น่ารักมาก ไปต่อครับ ผมไปต่อ ผมไปต่อยาวๆ โอ้ยอันตรายเหลือเกินทางนี้ ยังยังไม่ใช่ เอ้ยนี่นี่นี่ เออ มันต้องแบบนี้ดิวะ มาครับ มีใครต้องการ มีใครต้องการอะไรไหมจิ้มได้ไหมอันนี้ตายแล้วครับ <laughs> อันนี้จิ้มได้ไหมอันนี้ศัตรูครับ ไม่ใช่ เอากูจิ้มมั่วเลย <laughs> สรุปใครเป็นใคร เอ้ย นี่ใคร นี่ใคร ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ สีแบบนี้ โอเค มาครับ เดี๋ยวขอฮิวตัวเอง ฮิวตัวเองได้ไหม ฮิวตัวเองทำไมมันฮิวตัวเองยากจังวะ โอเค เอ่อ ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปไหนต่อ แต่ว่าผมอยู่กับ เพื่อน ลุกขึ้นมา เอากูตายด้วย โอ้โห คือในหัวผมเนี่ยมีแต่การช่วยคนครับ คือจิตใจดีขนาดนี้แล้วเนี่ย เห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา ผมไม่ควักปืนมายิงครับ ผมฮิวเพื่อน ใช่ครับฮิวเพื่อน ตอนนี้เราไม่มีเพื่อนเราอยู่เลยนะครับ มีผมอยู่คนเดียวนะฮะ แต่ว่าผมยังเล่นคลาสหมออยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นเลยคลาสของผมไร้ประโยชน์ฮะ ก็เดี๋ยวมา heal ไม่ใช่มา cap กันดีกว่านะฮะ ไม่รู้ว่าศัตรูยังอยู่ไหม เพราะว่าศัตรูเมื่อกี้เพิ่งจะ cap ไปสดสดร้อนร้อน สดสดร้อนร้อนๆเอาแหละ ขอใช้สมาธินิดนึง โอเค ฮิว เร็ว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 โหลดศูนย์โหลดศูนย์โอเคเพื่อนไป เอ้ย เราจะตายไม่ได้ โอเค การเพื่อนรีบตายไปไหนวะไม่ช่วยกันก่อนแล้วโอ้ยเพื่อนรีบตายจัดเลย เสียดายเดี๋ยวรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาละทิ้งซึ่งความเป็นหมอนะครับ แล้วก็กลับมาสู่มือสังหารของเรา sniper เอ้ยไม่ใช่ sniper เอ่อ assault โอ้ยไปตายแปดสิบเอ็ด เฮ้ยระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเออคือคือถ้าพี่เขาจะมาเยอะขนาดนี้ได้ดิผมเตรียมกระสุนขนาดใหญ่มาให้พี่เขาด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอกันหรือเปล่า เมื่อกี้จุด F ใช่ไหม หรือว่าจุดไหนวะจำไม่ได้ละแต่ว่ามันต้องมีอ่ะไอ้ตรงนี้ก็ยึดอยู่ครับ แสดงว่ามันต้องมีแน่ๆไหนดูซิไหนดู ดูหน่อยดูหน่อย เอ้ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวโอ้เอาล่ะเมื่อกี้ผมเห็นจุดดีผมก็โดนยึดเหมือนกันเหรอเนี่ย งานหนักจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเบา เบา คือเพิ่งเกิด
We have taken objective Charlie.
ขอใช้สมาธินะเล่นจริงจังโอ้ในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าทีมเราของเราเนี่ยจะชนะได้อีกในไม่ช้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าท้ายเกมเนี่ยจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไงคือตอนนี้ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเว้ยคือแบบมันมาเหมือนทุกทิศทุกทางเลยเพื่อนเพื่อนเอ๋ย เอออันนี้ทำอะไรอ๋อเฮ้ยเราก็มีนี่หว่าใช่ใช่ใช่อ่ะลองดูลองดูนี่ครับ mortar ฉบับ World War One World War One ว่ะ ยิงตรงไหนได้บ้างครับตรงนี้ได้ไหม จุดแดงๆไม่รู้คืออะไรแต่ขอยิงไปก่อน โดนเรียบร้อยตายเลย <laughs> โอเคไม่คิดว่ามันจะยิงแบบนี้โอเคตรงไหนมีตรงไหนอีกไหม เอ่อตรงนี้ครับคาดเดาการเคลื่อนที่ของเขานะครับผมว่าเขาน่าจะมาแถวๆจุด ตรงนี้เลยละกัน โดนไหมอ่ะ โอ้ย hit damage ห้าห้า damage ครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ทำไมมันมันไม่เห็นไอ้นี่วะเป็นภาพแบบกระสุนอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เลยละกัน มันต้องโดนดิวะ โอ้ยพอดีโอ้โหสามสิบสาม damage เกินไปป่ะโอ้โห ตรงไหนอีกครับมีตรงไหนอีกตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าตรงใจกลางอยู่ที่ใจอยู่ที่กลางใจอยู่ที่ไกลโอ้ยมันเป็นสนามเพาะฮัลโหล มันเป็นสนามเพาะครับเออแสดงว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ มันอาจจะวิ่งมามันอาจจะวิ่งมาอุ้ยเต็มเลยวิ่งผ่านโอเคโดนยี่สิบ damage ครับแต่ว่ากระสุนเราหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะเราโหลดยังไงวะ เดี๋ยวดูก่อน สี่ เฮ้ยเอากลับมาที่เดิมเอามันมีเหมือนเดิม เอากระสุนมันมาไงเนี่ยทุกคนใครมีคอมมงคอมเมนต์อะไรบอกได้นะคือผมไม่รู้จริงๆว่ากระสุนมันมาไงวะ มันต้องโดนสามสิบเอ็ด damage ครับ อ่าผมว่าน่าจะวิ่งตามสนามเพาะไปนะ นี่ครับลงหัวแบมยี่สิบสามว่ะเขาอยู่ตรงมุมสนามเพาะอะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ยิง ไปแล้ว โอเคยังโดนสอง damage อยู่ แต่ไม่รู้ว่าของใคร ผมยังไม่เห็นศัตรูเลยเมื่อกี้ แต่ว่าไปโดนสอง damage น่าจะเป็นการ splash เอ่อ คาดเดาครับ คาดเดาข้าศึก อยู่ตรงนี้แน่ๆ เฮ้ย พอดี พอดี โอ้ยนิดเดียว เฮ้ย มันมีคนวิ่งตามสนามเพาะมานี่ครับ ยิง
We have lost objective apples.
โอ้ย โดนสามสิบสามกระสุนหมด ให้ตายกระสุนหมดแล้วฮะ
Taken objective Charlie.
มี เอ่อ รีกระสุนได้ไหมผมรีได้ไหม <laughs> เก็บกระสุนตัวเองแล้วรีได้ไหม รีได้ปะ ขอดูแป๊บ ผมอยากรู้มากๆ เอ่อสี่ ตรงนี้ โอ้ย มีห้านัด เดี๋ยวห้ามาไงวะ กระสุนมาไงวะ ยิง โดนไหมโอ้ย ตายไปแล้วนี่หว่าเอ้ย มันมี มันมีมันมี ตรงนี้ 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 ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เอ่อ มันถัดออกมาตรงนี้อีกนิดนึง เพื่อน เพื่อนตายต่อหน้าต่อตา ตรงนี้ลองดู เอ้ย อาจจะโดน อาจจะโดน แบบ อุ้ย มันเป็นซากศพว่ะ คือผมเห็นนึกว่าคนมันหมอบอยู่เว้ยมันเป็นซากศพตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ยยิงไม่ถึงแล้วระยะนี้ ยิงได้ไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะ เอ่อ ผมไม่รู้แล้วว่าระยะมันอยู่ตรงไหน เอ้ย ตรงนี้มี mortar อยู่ปะ ด้านหน้าผมเว้ย ยิงนี่ก่อนครับ support เพื่อน โดนเพื่อนด้วยหรือเปล่า ไม่น่าจะโดน แต่ยิงไปก่อน โอเค หมดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราพอแค่นี้สำหรับเครื่องยิงลูกระเบิด เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะ ขนาด มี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 
Losing objective
มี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  ผมเห็น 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 มันจะยิงสู้กันเหรอวะ ฮะ ไม่ใช่ตัวที่ผมเล็งไว้นี่หว่า โอเค มันมีหลายตัวก็ได้ อ่า จบพอดีเลย let's go เอาดิวะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Battlefield ภาคแรกนะครับผม แล้วก็เป็นคลิปที่เรียกว่าอาจจะมาสั้นๆ แล้วก็มาลอง intro นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ถ้ามันแจ้งเตือนหรือว่าผมเห็นเนี่ยผมก็จะไปอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ใครชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ ใครอยากติดตามต่ออย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ รวมถึง Battlefield ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะจ๊ะ